การประกาศข่าวประเสริฐภายในประเทศของ Life Word Mission ในเดือนนี้คือสัมมนาฤดูร้อนประจำปี 2024 ค่ะ
어느 때보다
ฤดูร้อนที่ร้อนกว่าที่เคย
보다 뜨거운
ผู้คนจิตใจอันแสนอบอุ่นยิ่งกว่าหน้าร้อนมารวมตัวกัน ประวัติศาสตร์แห่งข่าวประเสริฐได้เริ่มขึ้นแล้วในสัมมนาฤดูร้อนประจำปี 2024 เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 กรกฎาคมค่ะ
되었습니다.
สัมมนาผู้ใหญ่จัดที่อาคารความเชื่อ สัมมนาผู้สูงวัยจัดที่อาคารความหวังค่ะ
말씀이 전해졌습니다.
และที่นี่ยังมีการสัมมนาภาษาต่างประเทศอีกหลายภาษาค่ะ
다양한 언어로 전해졌습니다.
มีการสัมมนาเพื่อเด็กนักเรียนตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงนักเรียนประถมอีกด้วย แม้อากาศจะมืดครึ้มกว่าครั้งไหน แต่เหล่าอาสาสมัครนั้นไม่มีหยุดนิ่ง เพื่อจิตวิญญาณดวงใหม่แล้ว อาสาสมัครรับใช้อย่างเต็มที่ด้วยใจยินดีค่ะ ในวันที่ 3 พระวจนะแห่งข่าวประเสริฐได้ประกาศเพื่อช่วยจิตวิญญาณ
영원히 죄 사해 주신 거 이 말씀대로 믿으시는 분은 손 들어 봅시다.
พอพระวจนะช่วงเช้าจบลง ก็เริ่มพิธีบัพติศมาในตอนบ่ายค่ะ คำอธิษฐานของน้ำตา สัมมนาฤดูร้อน 2024 ที่เปลี่ยนจากน้ำตาเป็นความยินดี และปีนี้ขอบคุณพระคุณของพระเจ้าที่ประทานประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งนี้ โปรดช่วยกันอธิษฐานเพื่อให้เราสร้างประวัติศาสตร์ข่าวประเสริฐนี้ต่อไป การประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกของ Life Word Mission เดือนนี้สัมมนาฤดูร้อนที่ยุโรปค่ะ
소식입니다.
ฤดูร้อนที่สดใสยิ่งขึ้นภายใต้แสงแดดอันแจ่มใส
수양회가 시작되었습니다.
สัมมนาฤดูร้อนยุโรป 2024 จัดขึ้นที่ยูสโฮเทลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เดือนสิงหาคมค่ะ
유럽의 11개
สัมมนาในครั้งนี้มีคริสตจักรในยุโรปถึง 11 แห่งรวมตัวกัน ความพิเศษของยุโรปที่ใช้หลากหลายภาษา คือการประกาศหลากหลายภาษาในเวลาเดียวกันค่ะ ช่วงเวลาสัมมนานั้นมีพระวจนะทั้งหมด 7 รอบด้วยกันค่ะ
이외에
นอกจากนี้ยังมีการประชุมแยก
임원 모임,
ประชุมกรรมการจนถึงปรึกษา แบ่งปัน เวลาสามัคคีธรรมในหลากหลายหัวข้อค่ะ
성경까지 다양한 주제로 주제를 나 누는 시 간도 가졌습니다. 수양회 마지막 날 아침 에 는 침례 식이 진행 되었는 데요.
สัมมนาวันสุดท้ายนั้นมีพิธีบัพติศมาในตอนเช้าค่ะ พอได้เห็นจิตวิญญาณมากมายที่ได้รับความรอดและรับบัพติศมาก็อยากขอบคุณพระเจ้าอีกครั้ง
많은 영혼 이 구원을 받 고 침례를 받는 모습에 서 다 시 한 번 주님 께 감사가 되었습니다. 하나 님의 은혜 속에 조 살이
เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้สัมมนาฤดูร้อนยุโรปสำเร็จไปด้วยดี
다시 한 번 유 럽에
เปลวไฟของข่าวประเสริฐที่ยุโรปลุกโชนขึ้นอีกครั้ง
주님의 사랑이 더 활 짝 전해 질 수 있 도 록
โปรดอธิษฐานเพื่อเราจะประกาศความรักของพระเจ้าอย่างกระตือรือร้นมากขึ้น
함 께 기 도해 주세요. 같은 날 페 루에서 는 2024 쿠 스 코 지역 수양회 가
ในวันเดียวกันนั้น ที่เปรูก็เริ่มสัมมนาระดับภูมิภาคเมืองกุสโก
진행되었 습 니다.
2024 ค่ะ ในครั้งนี้มีเหล่าพี่น้องจากจุดประกาศทั้งหมด 8 แห่งมารวมตัวกัน มีนักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมที่โรงเรียน 2 แห่งเป็นสถานที่ประกาศพิเศษค่ะ สัมมนาผู้ใหญ่ สัมมนาเด็ก แบ่งออกเป็นสัมมนาประกาศข่าวประเสริฐภาษาเกชัวสำหรับผู้สูงอายุค่ะ สัมมนาฤดูร้อนที่จัดขึ้นท่ามกลางการอธิษฐานอย่างมากมาย
많은 영혼 이 구원
เป็นช่วงเวลาแห่งพระคุณ
은혜 로운 시간이었 습니다.
มีจิตวิญญาณมากมายที่ได้รับความรอดค่ะ
8개의
แต่ละจุดประกาศ 8 แห่งเป็นประวัติศาสตร์แห่งความรอดทั้งหมด
구원받는 함께 기뻐하고
แล้วยังรู้สึกได้ถึงความสุขและความยินดีร่วมกันค่ะ
이번 수양회는
สัมมนาครั้งนี้กำลังดำเนินการสร้างอาคารกุสโก
니다.
เริ่มสร้างตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว
작년 8월 에 건 축되기 시 작한 수양회 는
กำลังสร้างเป็นอาคาร 3 ชั้นในตอนนี้
형제 자매 님들의 도움 으 로 현재 3 층까지 건 축되어 있 습니다.
โดยความช่วยเหลือของพี่น้องทุกคน
총
ตั้งใจจะสร้างตึกทั้งหมด 6 ชั้นค่ะ
아직 완공되기 까지
ยังต้องใช้เวลาจนกว่าจนถึงวันที่สร้างสำเร็จ
빠른 시일 안에 완 공되 어
เพื่อเป็นกำลังในการประกาศข่าวประเสริฐให้มากขึ้นจนกระทั่งจิตวิญญาณสุดท้าย
말 씀의 큰 영 혼에게 복 음을 더 전하게 된 힘쓰는 쿠스코권 복음발매
โปรดอธิษฐานเพื่อจุดประกาศกุสโกให้สร้างเสร็จในเร็ววันด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการประกาศสำคัญในเดือนหน้าค่ะ เป็นกำหนดการของ 40 ปีโรงเรียนซามูเอล ดำเนินที่คริสตจักรโซจุงอัง และคริสตจักรควางจูบงชอนในวันที่ 20-24 สิงหาคมนี้ค่ะ กำหนดการพันธกิจทั่วโลกค่ะ
세계 선교 일정입니다.
จุดประกาศเอเชีย
아시아 대륙의 몽골 호프교,
ประเทศมองโกเลียโฮป อุลันบาเตอร์ตะวันออก
울란바토르 동부,
โกฟโก
홉스골,
อุลันบาเตอร์กลาง
울란바토르 중앙,
คอยบาซาน
초이발산,
ดาคันตะวันตกค่ะ
다란 서부, 필리핀 팔라완,
ประเทศฟิลิปปินส์ ปาราวัน
말라시키,
มาริชิกิเซบู
세부,
ฟิลิ
필리,
ฮานอยมะนิลาค่ะ
타골로그, 마닐라,
ประเทศญี่ปุ่น
일본 고리야마,
โคริยามะ คาวาซากิ
가와사키,
ประเทศเมียนมาเนปิยอไทย
미얀마 네피도, 태국 피사누로,
พิษณุโลก
네팔 이타하리,
เนปาล อิรา ฮาริ
인도 구와티 선교가 예정되어 있습니다.
อินเดียคูวาตีค่ะ จุดประกาศทวีปอเมริกา
아메리카 대륙의 미국 하와이,
อเมริกาฮาวายเม็กซิโกโคโยคัน
괌, 멕시코 코요아칸, 깨레타로 선교가 예정되어 있습니다.
เกเรตาโร
하나님의 사랑을
ขอให้ทุกคนช่วยกันประกาศความรักของพระเจ้านี้ออกไปจนถึงวันสุดท้ายด้วยนะคะ
선교의 소식이 함께합니다.